ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ เจอกันอีกแล้วทุกวันเลยนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้ววันสุดท้าย แล้วก็ไม่เจอเราสองวัน แล้วมาเจออีกทีวันจันทร์ใช่
วันจันทร์ เมื่อวานขอโทษทีว่าไม่ได้มานะคะเมื่อวานไปงานของมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กมา
ไม่น่ามาเลย
ทำไมล่ะ
ผู้ชายหล่อๆมานั่งเป็นเพื่อนแล้วรู้สึกสดชื่นเฟรชตลอด
น้องเจิ้นน่ะเหรอเห็นบอกเมื่อวานเป็ดอร่อยนี่เป็นร้านอะไรนะ
เป็นร้านไอ้
เจ๊หมวย
เจ๊เจ๊เจ๊หมวย
เออ
อ่า
อยู่ที่โคราชข้างโรงพยาบาลมหาราช
ใช่
เขาบอกอร่อยมาก
อร่อยอร่อยเพราะเมื่อวานนี้ชิม
ไม่ได้กินเลยเสียดายมาก
อร่อยก็ยังไงก็ไปติดไปสุดหากินกันแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะวันนี้ต้อง ก่อนอื่นต้องนี่เลย พูดได้ไหมแสดงความเสียใจกับ
ได้สิ ก็แสดงความเสียใจกับใครพี่พศกับควีนอลิซาเบธที่สอง
เอ่อ ควีนอลิซาเบธที่ที่เท่าไหร่นะ
ที่สองค่ะ
ที่สองที่ประเทศอังกฤษได้สิ้นพระชนม์
ครับสวรรคต
ไปแล้วเมื่อคืนนี้นะเออก็
ค่ะ แสดงความเสียใจแล้วก็ต่อประชาชนชาวอังกฤษนะคะ
จ้ะ
ที่สูญเสีย
อย่าพูดอย่าอย่าพูดเยอะเพราะว่าเราพูดเราจะสับไม่ค่อยเก่ง
ประมุข ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
แล้ว
ระลึกถึงท่านนะคะ
นะครับ ไม่ใช่หัวเราะอะไรนะหัวเราะตัวเองว่านึกราชาศัพท์ไม่ออก
อ่า
แต่ก็แสดงความเสียใจด้วยและนี่มานี่ดีกว่า
อ่ะ ข่าวนี้
ขวัญอุสามณี
อ่ะพี่พศเล่าเรื่องซิรู้เรื่องไหมอ่ะ
เคลียร์ปมดราม่าเพราะแม่บ้านออกมาพูดไงกลายเป็นดราม่าเดือดหลังเพจดังนะครับได้เผยข้อความจากชาวเน็ตรายหนึ่งที่อ้างผุ่มพฤติกรรมของดาราคนหนึ่งที่จ้างไปดูแลสุนัขที่เลี้ยงไว้แต่
อืม
ต้องทำทุกอย่างถูกใช้งานหนักแทบไม่ได้นอนมัน
เขาบอกนอนวันละชั่วโมงเดียว
เออ
แล้วก็กินอาหารอะไรพี่พศ
ฮะกินอาหารในจานจานคลุกข้าวข้าวหมา
อ่า
ในกระมังหมาอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะมันจะใช่ขวัญเหรอ
คนก็สนใจนี่ขวัญออกมายอมรับเลย
อ่า
แป๊บเดียววันรุ่งขึ้นขวัญก็ออกมายอมรับเลยว่าออกมาพูดว่าเขาเป็นดาราที่ถูกกล่าวอ้างถึงจริงๆแต่เขาชี้แจงพจน์เขาบอกเขาชี้แจงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาเนี่ยอยากให้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ดูความยาวกว่าห้านาทีว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเกิดขึ้นเขาก็มีคลิปมาให้ดูด้วย
อ๋อ อื ม อืม
นะคะและขณะยังไม่พอเขาบอกว่าไอ้เรื่องน้องหมาของเขาเนี่ยเขาบอกน้องหมาเขาพี่พศน้องหมาเขาเนี่ยเป็นน้องหมาที่อายุยี่สิบกว่าปี น้องหมายี่สิบกว่าปีพี่รู้ไหมเป็นอายุเท่าไหร่
อืม ไม่รู้ว่าไม่ได้เป็นหมา
ถ้า
พี่ก้องรู้ไหมล่ะ
ถ้าเป็นคนเนี่ยนะมันหมาเนี่ยจะเบิ้ลคูณเจ็ด
อ่า
ยี่สิบก็คือร้อยสี่สิบปีอะพี่
อะไรหมาตัวนี้อายุร้อยสี่สิบปีเหรอ
ไม่ใช่มันยี่สิบปีแต่ธรรมดาเขาจะคิดอย่างนี้ว่าหมาจะมีอายุมากคนเจ็ดปี
อ๋อแล้วยังไงต่อ
อ่า ทีนี้เนี่ยหมาเขาเนี่ยอายุยี่สิบกว่าปีความจำก็เสื่อมใช่ไหมเดินเองก็ไม่ค่อยได้ยืนก็ไม่ได้ทานอาหารเองก็ไม่ได้ต้องมีคนคอยป้อน
อ่าฮะ
ขวัญก็แบบอุตส่าห์จ้างคนมาดูแลหมาตัวเนี้ยที่เป็นหมารักของเขาเองอ่ะให้ดูแลตลอดเวลาโดยที่แบบพยายามที่แบบให้ดูแลหมาเขาเพราะว่าเขาเองเนี่ยรักหมา แล้วก็คนคนนี้ที่เป็นที่ลงโพสต์ในเน็ตนี่ก็มาบอกว่ามาสมัคร แล้วก็บอกเขาเนี่ยเป็นคนที่รักหมามาก
อืม
ตอนแรกขวัญก็จะจ้างพยาบาลมาดู แต่พอพอพอขวัญบอกว่าเห็นคนที่บอกว่าเออเป็นคนรักหมามาก ก็เลยอ่ะรักหมาคนนี้คนทำงานมาดูก็เลยเรามาลองทำดูมาดูแลหมา
อืม
ก็เราก็ลองโอกาสลองทำดูบอกทดลองงานดูก่อนนะยังไม่ทำงานจริง ที่บอกทำงานได้หนึ่งชั่วโมง นอนหนึ่งชั่วโมงพี่ว่ารู้ไหมเป็นยังไง
เป็นยังไง
มีวิดีโอเขาคือให้ดูเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย น้องคนที่โพสต์เนี่ย ก็ไปนอนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงให้ขวัญให้ดูเลย
อ่า
ว่านอนกี่โมงถึงกี่โมงไม่ได้นอนหนึ่งชั่วโมงไม่จริง
แล้วข้อสองละทานข้าวจานเดียวกับน้องหมาจริงไหม
ขวัญบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ขวัญไม่ใช่คนแบบนั้นเขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกว่าขวัญเนี่ยบอกว่าถ้าเขาคือเขาบอกว่าเขาเอาจานเนี่ยพี่พุทธจานที่คลุกข้าวหมาเนี่ย
อืมอ่าฮะ
คือจานใบนั้น พอคลุกเสร็จก็เอาจานหน้าเทให้หมากินใช่ไหมเทเทให้จานหมา
อืม
แล้วก็เอาจานนั้นมามาล้างแล้วก็กินข้าวไปบนจานอันนั้น
อืม
คือมันไม่ใช่กินข้าวจานเดียวกับหมาอันนั้นคือแค่เป็นที่คลุกอ่ะ
คลุกคลุกเสร็จแล้วเทใส่กะละมัง
ใส่จานหมา
แต่แม่บ้านเขากินอันอันที่คลุกไม่ได้กินในกะละมังหมา
ถูก
อ่า
อ่ะ
หมาช็อกเพราะว่าอะไร
หมาช็อกเพราะว่าหมาเนี่ยเขาบอกตอนนี้เป็นเรื่องเนี่ยเพราะหมาเขาช็อกเขาก็เรียกรถพยาบาลมารับหมาเขาไปโรงพยาบาลก็บอกให้น้องคนนี้ที่เขียนเน็ตเนี่ย
อืม
ไปกับไปกับรถพยาบาลด้วย แต่น้องไม่ไปเพราะน้องเพราะหมาเนี่ยต้องป้อนน้ำทุกห้านาที
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ก็เลยเป็นแบบเรื่องราวว่าแบบนี้เพราะขวัญไม่อยู่ขวัญยังไม่อยู่ต่างจังหวัด
อ่า
แล้วน้องคนนี้ก็ไปด่าก็มีด่าด้วย อย่างเช่นบอกว่าด่าน้องหมาเขาซึ่งเขาบอกว่าอย่าคิดว่าขวัญไม่รู้นะเขาด่าหมาว่าไงพี่พศ
หืม
รู้ไหม
ไม่รู้
เขาด่าหมาบอกว่าเห่าหาโทษนะคะเขาน้องขวัญเขาบอกมานะคะ เห่าหาพ่อมึงเหรอ อันนี้พี่พศ
อืม
เขาพูดนะ
อ่าอ่า
คือเขาพูดอย่างนี้ ขวัญบอกว่าเขา
เอาหมามันก็ต้องเห่าสิ
เขาด่าหมาว่าเห่าหาพ่อมึงเหรอ
อืม
เออเข้าใจไหมพศ
อ๋อ
นี่
ไปด่าหมาว่าหมามันเห่าหาพ่อมึงเหรอ
เขาบอกถึงขวัญไม่อยู่อย่างที่ก็ขวัญไม่รู้เรื่องเงินค่าจ้างก็บอกแล้วมาอยู่แค่สองวันทดลองงานดูก่อนนะใช่ไหมแต่เขาให้เงินค่ารถกลับบ้านไป
อืม
ถือเป็นการทดลองให้เงินจากบริษัทไป
อืม
ขวัญก็บอกได้หรอกว่าไงขวัญบอกว่าไง ขวัญบอกว่า
ฮะ
อย่าคิดว่าขวัญอย่าบอกแม่บ้านว่า ขวัญเป็นคนของสาธารณะนะคะ อย่าฉกฉวยโอกาสสร้างตัวตนให้ตัวเองเป็นแบบนี้ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหมอันนี้ขวัญพูดนะก็ไม่ได้พูด
อืม อืม
ขวัญพูด
ฟังพูดแต่กล้องอ่าน
เออไม่เอาละ
อ่ะ จะยังไงก็ไปตัดสินกันเอาเองดูดูข้อหาข้อมูลแล้วก็ดูซิว่าใครผิดใครถูกก็ไปคิดกันเอาเองว่าเพราะให้เราพูดไปพูดมาเราจะโดนฟ้อง
ไม่ เออ เออจะฟ้องเหรอ
แต่ตอนนี้เราไปฮะ
เราฟ้องได้เหรอ
ก็โดนนะ ถ้าเราพูดแบบไม่ตรง เดี๋ยวเขาหาว่าเอาข้อความอะไรลงในโซเชียลอะไรแบบนี้ที่โดนกันอยู่ตอนเนี้ยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เราไปเซ็นทรัลดีกว่าพี่ก้องไม่โดนฟ้อง เพราะว่าเซ็นทรัลเขาฉลองครบรอบ สาม ปี Happy Shop Day นะครับ มีข่าวดีให้ขาช็อปทั้งหลายได้เฮกัน เพราะเซ็นทรัลวิลเลจ Luxury Outlet นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษ
เออ นะ
จัดหนักฉลองครบรอบ สาม ปีเต็มด้วยการขนกองทัพแบรนด์ระดับโลก มามอบส่วนลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดอีก on top ลดเพิ่มอีกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์การเป็น
โห
Luxury Outlet ตัวจริงแห่งแรกของไทยนะครับ
เขาบอกสุขสันต์นะคะกับวันช็อปกับโปรโมชั่นเนี่ยนะคะพี่เอ็ดสามต่อต่อแรกนะคะลุ้นรางวัล
อืม
lucky draw กว่าสามร้อยดอ
อืม
สามร้อยรางวัล
สามร้อยดอ
สองช็อปครบกำหนดที่รับไว้เนี่ยจะได้รับ gift voucher สามรับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโอ้โหพลาดไม่ได้กิจกรรมนี้
อืม
Anniversary Celebration Fun Fair
นะมีกิจกรรมแบบ Luxury มากมายติดตามรายละเอียดและเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Central Village อ่ะช่วงนี้ต้องช่วงนี้เบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปภัตตาคารทองฟู
อ่ะ โอ้เป็นอาหารเสฉวนอร่อยมากอาหารจีนบอกก่อนนะครับพี่พศชอบมาก
อืม ชอบมากก็ต้องไปดูเบรกหน้าเจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
อ่ะวันนี้จะพามาซดนะคะหลังที่เราเนี่ยไปมูกันมาหลายเทปแล้วเทปนี้พาไปซดบ้าง
ใช่ ไปซดบ้าง
วันนี้เป็นร้านอาหารจีนเสฉวนพี่พศ
อ่าฮะ
ชื่อร้านอาหารนะคะภัตตาคารทองฟูนะคะเป็นอาหารจีนเสฉวนแบบ
อ่าฮะ
original พี่พศรู้ไหมเคยกินหรือยังอาหารเสฉวน
อ่า เสฉวนยังไม่เคยกินไม่รู้ว่าอันไหนเสฉวนอันไหนเสไม่ฉวน
อ่า ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
แล้วบอกก่อนว่าอันนี้นะเขารับรองบรรยากาศแล้วก็สไตล์แล้วก็รสชาติเนี่ยเหมือนยกนะทางเสฉวนมาอยู่ที่กรุงเทพที่ย่านฝั่งธนเลย
อ่า
ตรงนี้อยู่ข้างฝั่งธนนะคะเลยเดี๋ยวมอท่าพระมานิดนึงนะคะแล้วก็มาเลยอยากเห็นไหมพ่ออยากไปดูเลยค่ะ
ไปดูเลย
บอกก่อนนะคะว่าอาหารที่เห็นภัตตาคารนึกว่าราคาแพงเจ้าของบอกว่าไม่แพงค่ะราคาจับต้องได้ค่ะมาเลยค่ะไปเลยค่ะ ฝนตกฝนตก มาเจอเจ้าของร้านเลยค่ะ
อ่า
คุณเอค่ะ
ครับพี่พศสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับพี่ก้องสวัสดีครับพี่
ครับ
ะ
พศครับสวัสดีครับ
หรือน้องเอของพวกเราเอง น้องเอเป็นเจ้าของที่นี่เลย
ใช่
ครับ
แถมตรงนี้ไม่แค่มีแค่มีเป็นอาณาจักรมีคลินิกด้วย
ใช่ครับอยู่ข้างล่างครับ
คลินิกอะไรคะ
อมรคลินิกครับ
อมรคลินิกด้วยพศ
ครับเป็นคลินิก skin นะครับตอนแรกเราเลยเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอยากทำคลินิกเหมือนเดิมเพราะว่าอาชีพทำคลินิกมาตลอดหาพื้นที่ครับ
อ่า อืมอืม อืม อืม
เออตรงนี้สวยเหมาะทำคลินิกพอมาเดินดูอ่ะปรากฏว่า มันใหญ่เกินไป
อืม
มันใหญ่มากเกินไปเราเดินไปร้านทองฟูอยู่แล้วด้วยนะครับชื่อเดิมเขาเลยเขาเธอเปิดมาห้าปีเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันใหญ่เกินไปทำไงดีอยากเอาแค่คลินิกไว้แค่ข้างล่างกับสปาพอดีเชฟอะครับเชฟที่ทำอาหารให้พวกเราทานวันนี้พี่ก้อง
อืม อืม อ่า
เขาเดินมาเดินมาค่อยๆเดินมานะครับแล้วบอกว่าถ้าเกิดทำร้านอาหารจีนเขาขออยู่ด้วยนะ
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะเชฟงั้นผมไม่เคยกินข้าวร้านนี้ลองทำให้ผมดูทานหน่อย
อ่า เขาเป็นเชฟเมืองคนจีนเหรอ
คนจีนเลยครับเป็นคนเป็นคนจีนทำอาหารเสฉวนอย่างเดียวเลย
โอ้ เหรอ
ก็เลยเขาก็เลยทำมาให้ผมทำทานสามอย่าง
อืม
พี่ก้องทาน อันนี้ครับเหมือนพี่ก้องอย่างแรกเลยผมรักเขาเลยผมบอกผมซื้อ
อืม
ผมซื้อเสร็จ
เรื่องนี้มัน
มันเป็น signature ครับมันคือต้มเผ็ดปลากระพงนะครับทั้งตัวต้มเกี่ยมฉ่ายตามสไตล์หม่าล่าเลย
อืม อ๋อ
ครับก็เลยเป็นที่มาของว่าอ่ะงั้นผมเปิดร้านอาหารเหมือนเดิม
อ๋อ
ข้างล่างเป็นคลินิก
เดี๋ยวลองดูนี่อันนี้ลองกินดูเลยนะคะนี่เป็นปลากระพงเลยไหมคะนี่ทั้งตัวนะคะนี่
ครับ ทั้งตัวแบบสดนะครับ
อืมเขาบอกกันนะน้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปนี่กลมกล่อมมากปลากระพงเนี่ยอืม
น้ำซุปอันเนี้ยผมใช้ทั้งหมด ยี่สิบหก ยายาจีนนะครับ
มันมันกลมกล่อมมากๆ
แล้วก็เคี่ยว สี่ ชั่วโมง โดยที่ห้ามเอามือออกจากกระทะ
โอ้โห
เพราะถ้าเอามือออกเนี่ยข้างล่างไหม้ผมเสียทั้งกระทะเลย
เออ
ครับ ก็เลยไม่ได้เอาออก ก็เลยทำออกมาเป็นน้ำอันนี้
อ๋อแล้วก็อย่างนี้ที่เด็ดก็คืออันนี้เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นชาบูใหญ่มีมีหมูสามชั้นด้วย
ครับ ใช่ครับ
คืออะไรฮะน้อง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 เอ
หมูสามชั้นของเอฟอันนี้พี่ก้อง
เออ
กลัวอ้วนเหมือนกัน
เออ
ผมก็เลยให้เชฟคิด develop ขึ้นมาหมูสามชั้นเนี้ยเราเอาไขมันออกไปประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยการ steam
อืมและพี่ก่อนพี่เห็นพี่เห็นมีเป็ดปักกิ่งด้วยกับมีซี่โครงเอาซี่โครงก่อนเอาซี่โครงก่อน
โอเค ได้ครับ ซี่โครงอันนั้นเป็นซี่โครงที่หมักโดยเฉพาะจริงๆแล้วตะกี้น้องๆบอกว่า
อืม
เอ๊ะเหนียวไหมครับพี่ต้องใช้มีดไหม
อื ม
ผมจะบอกได้เลยว่า มันเปื่อยมากครับ มันยุ่ยดีกว่าครับ
อ่ะ
มันเป็นอาหารเสฉวนชนิดหนึ่งซึ่งต้องทานกับยี่หร่า
อู้
ใช่
ได้เลยพี่พศ
ใช่
ดู
แล้วก็ลื้อออดง่ายๆเลยครับ
หมั่นไส้พี่ดูหน้า ให้พี่พศลองกินดูก่อนเลย นี่โอ้มัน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 เปื่อยมากพี่พศอ่ะเดี๋ยวน้องจะลองกัดทั้งอันเลยอ่ะลองกัดเป็นไง
จิ้มกับ
นุ่ม
เลิศไหม เลิศเลิศเดี๋ยวน้องลองกิน
เข้าปากแล้วแบบเหมือนละลายในปาก
น้องลองดูอ่ะ
อันนี้ก็หมักไว้แบบ
อือ
หนึ่งอาทิตย์ครับพี่ก้องถึงจะได้ทาน
อืมมันยุ่ยมาก
หนึ่งอาทิตย์
มันแบบว่า นิ่มมากๆอ่ะเป็ดปักกิ่งล่ะ
นี่ครับ เป็ดปักกิ่งอย่างนี้ครับเป็ดปักกิ่งนี้คือโปรโมชั่นพี่ก้อง
อืม อ่า
ผมขออนุญาตเรียนนิดนึงเป็ดปักกิ่งคือในชาบูของเราที่เราทำให้เนี่ยนะครับถ้าพี่ก้องทานครบ
อืม
หนึ่งพัน บาท พนักงานจะวางให้ทันทีแบบนี้เลยครับ
เป็ดปักกิ่ง
อ๋อเอาไปปักกิ่งมาวางเลย
ฟรีหนึ่งจาน
โอ้เหรอ
พร้อม option
แป้งนี่นะคะคุณดูแป้งนะคะคุณดูนะคะแป้งเนี่ย โอ้แป้งเขานะคะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเอาเช็ดตะเกียบก่อนนิดนึง
แป้ง แป้งก็ทำเองพี่ก้อง
โอ้คุณเอคุณทำทุกอย่างเลยนะ คุณเอคุณทำทุกอย่างเลยนะเป็ดปักกิ่งนะคะคุณดูนะคะโอ้โหคุณดูหนังเป็ดปักกิ่งนี่กรอบมากจะไม่มีไม่มีนั่นเลยนะคะนี่วางลงนะคะนี่คุณดูใส่นี่นะ ใส่นี่นะ ใส่พริกนิดนึงนะ แล้วก็นี่นะคะแล้วก็ราดด้วยนี่นะคะน้ำจิ้มของเป็ดปักกิ่งนะคะอันนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่โอ้
น่ากินนะแต่พดแบบกินไม่เป็น
ครับพี่พล
เป็ดปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่ก้อง
ยังไม่พอนะครับยังไม่พอบะหมี่มังกรครับเรียกบะหมี่
ก็จะจามมาเลยค่ะ
เรียกบะหมี่มังกร
เป็นอันนี้เป็นกุ้งเป็นกุ้ง
lobster ครับ
ล็อบสเตอร์ทั้งตัว
ใช่ครับ
ทดลองคนแรก
นี่เป็นบะหมี่เหลืองใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ครับบะหมี่ไข่เนี่ยครับแต่ว่าผมว่าผมซื้อแล้วผมไม่ผ่านนะครับ
ก็เลยทำเองเลย
ทำเองเลย
มี lobster ตัวใหญ่มากแล้วก็ใส่กับหมี่ซึ่งอันนี้ผัดแบบเสฉวนใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้น้องเอฝากร้านหน่อยมะ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีโอกาสนะครับหรือว่า อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือไม่ใกล้ผมส่งให้ได้หมดทุกที่นะครับทุกแพลตฟอร์มโทรมาสั่งที่ร้านก็ได้หรือว่ามาถ้าเกิดมีโอกาสผ่านเข้ามาก็จะมาแวะทานที่นี่คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าส่งโทรที่บ้านเนี่ย
คุ้มสุดคุ้ม
เขาผมผมให้ให้หูฉลามก่อนเลยครับเพราะว่าผมไม่รู้หรอกเขากี่คนแต่ให้ก่อนเลยครับ
เหรอ อ๋อ
อ่ะ
วันนี้เราก็ต้องมอบป้ายมงคล ให้กับทางร้านป้ายรายการก้องซดพชร์มูนะอร่อยจนต้องกราบนะครับ
ครับ
อ่ะ
ค้าขายดีเฮงนะครับแล้วก็ร่ำรวย
ครับ
อ่ะ
ให้กับทางร้านทองฟูนะครับให้กับน้องเอ
อ่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะน้องเ
ขอให้
ครับ
อ
ขายดีๆลูกค้าเยอะๆใครสนใจก็โทรเข้ามาหรือว่าแวะมาที่ร้านอยู่ตรงเนี้ยเดอะมอลล์เดอะมอลล์ท่าพระ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ ท่าพระใช่ครับ
อ่ะเลยไปสามร้อยเมตร
ใกล้ๆกันนิดๆหน่อยๆจะเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่เลยทองฟู
ที่จอดรถพร้อม
อ่ะ
ทำหน้าเสร็จแล้วใครไอ้
ครับ อ่า
ทานอาหารเสร็จแล้วใครอยากทำหน้าก็ลงไปข้างล่าง
ครับ
อมร
เลย
อมรคลินิก
ใช่ครับ
ของเจ้าของเดียวกัน
ผม ผมอยากผมเคยไปที่เกาหลีพี่ก้อง
อืม
เกาหลีก็เหมือนลักษณะนี้ครับนั่งทายาชากันเต็มร้านอาหารเลย
โอ
ถูกไห้มครับก็เดี๋ยวนี้ของเราเริ่มเป็นแล้วนะครับลูกคนไข้ก็มาทำหน้าทายาชารอหมอ
อืม อืม มากินก็มากินเลย
แล้วก็คือก็กินก่อนแล้วก็ลงไปทำหน้าได้เนี่ยครับ
ค่ะ พี่บอลขาไปไหนต่อคะ
ก็ต้องกลับเข้าสตูดิโอสิครับ
อ่าดีค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีอะไรดีๆมาฝาก
โอเคค่ะ
วันนี้ต้องลาน้องเอด้วย
ลา
ขอบพระคุณมาก
นะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ไป
ครับขอบคุณมากครับ
ไปเจอกันในสตูครับ
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะอลังการมากๆและที่สุดอยู่ข้างหน้าพี่พลเห็นไหมคะชัดไหม
เห็นไหม เห็นเยอะแยะ
เลื่อนไหม
เลิศว่า
บอกก่อนนะคะ
ทำบุญทำบุญ
เออ
วันนี้เรามาทำบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กับอะไรนิทรรศการศิลปะดิจิทัล จากที่ไหนนะ
สิริศิลปิน Meta Art for Life ค่ะพี่ Meta Life for Life ค่ะพี่
อื ม เพื่อศูนย์การแพทย์นะครับเอ
ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์พี่พศ
อ ใช่
นะคะ
อืม
บอกก่อนใครที่ชอบงานศิลปะนะพี่พศนะหรือใครที่ชอบช้อปปิ้งชอบซื้อผลิตภัณฑ์การกุศลนะคะในงานนี้เนี่ยงานเดียวมีครบหมดเลยตั้งแต่วันที่ไหนพี่พศขาวันที่ รู้ไหมวันที่ไหนพี่พศ
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับเออนะครับทาง
ถูกต้องค่ะ บอก บอกก่อนนะคะว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะและมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์เนี่ยชวนไปเสพงานศิลป์
ทาง อ่า
และก็ร่วมทำบุญบริจาคสะสมผลงานศิลปะในรูปแบบของการของสินทรัพย์แบบดิจิทัล เอ็น เอฟ ที พี่พศขา
อ่า
หรือเลือกช็อปผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้นะคะการกุศลแบบเก้าเฉดสีมงคลจากเก้าผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือแห่งองค์สิริศิลปินในงานศิลปะการในเรื่องการศิลปะนะคะดิจิทัลสิริศิลปิน Meta Art นะคะ for Life เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะพี่พศ
ครับผมงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ โดยจะจัดแสดงผลงานศิลปะจิตรกรรมและประติมากรรมในฝีพระหัตถ์ของสมเด็จเจ้าฟ้า
เจ้าฟ้า กรม
กรมพระศรี
สว่างควัต
สว่างดิวัฒน์
วรคติยราชนารีนะฮะองค์สิริศิลปินนะฮะจากหอศิลป์นะฮะทิพย์พิมานคือยกภาพจากหอศิลป์พิมานนะคะจากปากช่องเนี่ยมาจัดแสดงที่ไอคอนสยาม
อ่า อ่า อ่า
ย้ำอีกทีวันที่ สิบแปด สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายนที่ไอคอนสยามพี่พศขา
อ่ากว่าร้อยผลงานเลยนะครับแล้วก็ผลงานในในรูปแบบ
เออ
digital art บน เอ็น เอฟ ที
คอร์วอค่ะพี่พศค่ะ
คาร์วอลนะครับเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคสะสมเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลพร้อมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากผลงานจากสีพระหัตถ์นะครับในคอลเลกชันเก้าเฉดสีมงคล
อ่ะ
อ่านะครับ
บอกก่อนนะคะพี่พศค่ะผลงานเก้าเศรษฐีนี้นะคะเป็นเสือนะคะเสริมพลังมงคลชีวิตค่ะพี่พศ
เสือ ใช่
นะคะเพื่อเสริมเสริมสร้างความพิเศษของการสร้างสรรค์ด้วยรายรายเนี่ยให้ผ่านเทคโนโลยีนะคะ เอ อาร์ Art นะคะบนผลิตภัณฑ์ด้วย
ใช่นะครับโดยสามารถร่วมสนุกกับ เอ อาร์ Art ได้ทาง ไอ จี นะครับเนี่ย ไอ จี ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับแล้วก็ได้ไปงานนิทรรศการศิลปะดิจิทัลนะครับเป็นที่แรกสมทบทุนเพื่อศูนย์การแพทย์
อ่ะ ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด
เอ่อ
สี่ร้อย เตียงนะคะเป็นศูนย์การแพทย์ใหม่เลยนะคะ
ฮะ ครับผม
ผู้สนใจก็สามารถไปร่วมงานได้พจน์มาดูสินค้ากันไหมคุณพจน์ขาเห็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เรียกว่าสวยมากๆเลย
อ่านะครับนี่กระเป๋า แก้วน้ำเก็บความเย็นไหนไหนแก้วน้ำนี่
นี่อันนี้พจน์สวยไหมมีสีเฉดสีว่ามีสีแดงเนี่ยสีขาวเห็นไหม นู่น
อืม
อันนั้น
สีม่วงก็มีสีม่วงมีหลายสีนะเลือกได้
สวยมากเลยเห็นไหม เออ
สีม่วงสีเหลือง
นี่ไอ้พจน์ดูนี้นี่ดูหมวกดูหมวกหมวกสวยไหมหมวก
นี่ หมวกอ่า
ไอ้พจน์ต้องใส่หมวกซิต้องใส่หมวกก็เนี่ยใส่หมวกเข้ากันเลยกับพี่พจน์นี่หมวก
เหรอ
นี่ใส่ได้สองฝั่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เข้าอันนี้เข้าสีเขียว
อ๋อโอเคอ่ะข้าวอ่ะเขียวอ่ะ
นี่
สินค้านะคะราคาตั้งแต่สามร้อยบาท คือร่วมบริจาคสามร้อยบาทเป็นต้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะก็จะรับสินค้ากลับไปตามจำนวนเงินที่บริจาคเลยนะคะ
อ่า กระเป๋าของคอนี่กระเป๋าของไม่ใช่นี่กระเป๋าของไหนล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เล็กๆนี่เล็กๆ
อันนี้ก็ของได้ของแบบสะพายไป
กระไปข้างๆ
เลิศเลิศ
เอ
นี่
อนี่เออน่ารักมาก
อืม
นะคะแล้วก็ยังมีพี่พจน์นี่อันนี้เป็นกระเป๋าถือใส่เล็กๆนี่พจน์นี่นี่น่ารักนะ
เนี่ยถือ
ไว้ใส่แบบผู้หญิงใส่ก็ใส่มือใส่มือถือใส่กระเป๋าเงินเวลาไปกินข้าวตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ก็น่ารักพี่พจน์อันนี้อันนี้ก็สวยพจน์นี่ก็สวยนี่อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเล็ก
สวยมากสวยมาก นี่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  เสือ
สวยไหม
เออ
บอกก่อนนะคะงานเนี่ยมีวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะที่ไอคอนสยามนะคะบอกมีสองชั้นนะคะมีชั้นมีชั้นแปดนะคะจะเป็นศิลปะนะคะของท่านเนี่ยจัดแสดงกว่าร้อยกว่าภาพแล้วก็ที่รัชดาฮอลล์ชั้นหนึ่งนะคะไอคอนสยามจะมีขายผลิตภัณฑ์นี้พี่พศบอกก่อนผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะคะ
ใส่ดี
อันนี้สวยไหมพศสีแดงสวยไหมพี่พศนี่ใส่ได้สองหน้าแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่ได้นี่หน้านี่เป็นสีแดงนะพี่พศดูหน้าสีแดงแล้วก็กลับข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ใส่ได้สองสองสองเป็นเสือ
เก๋มากคุณผู้ชม นี่ สวยมากเพื่อนเอาไปไหนหนูซื้อให้พี่พศ
อืม ฮะ
เอาไปไหนซื้อให้
ไม่ไม่ไม่เอาเนี่ยเดิน
ทำไมอ่ะ สวยนะ
สวย
นี่อันนี้นี่อันนี้สิริศิลปินเกรงใจหนูไม่อยากให้ซื้อให้ใช่ไหมล่ะ บอกก่อนนะพี่พจน์ในงานเนี่ยนะวันที่สิบเก้าเนี่ยครับเป็นงานวันแรกแต่วันที่ยี่สิบเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จเปิดนะคะแล้วก็ยังมีศิลปินดาราไปเยอะแยะมากมายเลยวันที่ยี่สิบพี่พจน์ขาแล้วก็ยังมีการจัดแสดงภาพวาดอีกนะคะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าซื้อจะทำยังไงเนี่ยไม่เห็นมี
นี่ไง ไลน์ add ได้เลย
นะ
add ไปที่ ไลน์ add ของ add นะคะ
นี่ขึ้นหน้าจอหน่อย
สิริศิลปินนะคะ
ใช่เผื่อท่านผู้ชมสนใจจะร่วมทำบุญนะครับ
นี่ นี่ได้เลย
ร่วมร่วมทำบุญได้ที่ เอ อาร์ อาร์ ได้ทาง ไอ จี นี่ ไอ จี พิมพ์เลยตุ๊ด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 
อ่า สิริศิลปินนะคะไปดูได้เลยดูสินค้าก่อนแล้วก็ซื้อได้เลย
เข้าไปเลย นะครับชอบอย่างไงเอาอย่างนั้นสวยนี่ใช่
เอ๊ะ อันนี้เริ่มขายยังคะ น้องน้องตุ้มน้องจุ๊บขายยัง สิบเก้าเริ่มขายนี่แค่สินค้าตัวอย่างพี่พศ
เหรอใช้อุปกรณ์ดีนะพี่ก้อง
ดีไหมพี่พศของดีมากแล้ว
อุ้ยพอเราสีแดงสีแดงสวย
นี่เหรอ
นู่นสีแดง
อันนี้เหรอ
แต่อันเนี้ยเข้ากับพจน์นะเดินเข้าไปเขียวเหนียวซับเลยนะเนี่ย
เออ
นี่ไงคุณผู้ชม
สวยไหมล่ะ
เขียวเหนียวซับ
อันนี้สีน้ำเงินพี่พศ
อุ้ย เลิศนะ
สวยไหมออกแบบสวยมากเลยนะผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยนะคะซึ่งบอกก่อนว่าคนเนี่ยชอบมากๆเลยแล้วก็คนก็หาซื้อกันเยอะ
อุ้ยชน
อันนี้มีเก้าเฉดสีนะพี่พศเป็นสีมงคลทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่
และบอกว่าเงินรายได้เนี่ยค่ะเราก็นำไปสมทบทุนในการสร้างนะคะตึกนะคะศูนย์การแพทย์ภัทรราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยผู้สนใจนะคะก็ไปร่วมชมนิทรรศการได้ในวันที่
อืม
สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่ Icon Art and Culture Space ชั้น แปด และที่รัชดาฮอลล์ชั้น หนึ่งไอคอนสยาม
สวยสวยสวยเนี่ยเหมาะ
ไปได้เลยบอกว่า โอ้โห เก๋มากๆเลย พี่พศชอบใช่ไหม
ก็เนี่ยเข้ากับชุดเลยวันนี้
สีแดงนี่เข้ากับหนูไหม
สีเขียวเหนียวซับ
หนูต้องสีส้มอันนี้หนูต้องสีส้มอันนี้
เหรอ
ไม่ไม่พี่พศมีหมอนไหมนะหมอนไหมนะมีหมอนไหมคุณผู้ชมมีหมอนไหมนะคะ
อืม อย่าลืมนะท่านผู้ชมเขาใช้อะไร
เออ
เอ่ออุปกรณ์ดีนะเขาเรียกอะไร material เหรอ
material ใช่ดีมาก
ดีนะเนี่ย
นี่แล้วมีใบเล็กนี้เพราะใบขนาดนี้นะ
ทนทน ไม่ไม่สำอะไรไม่สำคัญเท่าได้ร่วมทำบุญกันนะสำหรับผู้ป่วย
นี่ เออ
ที่โรงพยาบาลนะ
ใบนี้ ค่ะดีมากๆเลยอะ
อืมเสือ
อย่าลืมแวะไปกันนะคะวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะที่ไอคอนสยามนะคะ
อืม จ้ะ
ที่ชั้นหนึ่งกับชั้นแปดนะคะมีทั้งหมดเลยสองฮอลล์นะคะ
แต่ถ้าใครสนใจตอนนี้เข้าไปในเนี่ย ไอ จี ขึ้นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ไอ จี แล้ว
ก่อนหมดเวลา
เนี่ย ไอ จี โอเค
รายได้นะคะสมทบทุนการสร้างตึกนะคะสมทบทุนเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด
นะครับ
สี่ร้อย เตียงค่ะ
ใช่นั้นวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนจะรีบออกไปล่าเสือ
เอาก่อน
นะไปล่าเสือเพราะว่าเสือสวยมาก
อ่ะสวยมากเลยอ่ะพบกันใหม่นะคะวันจันทร์พี่ว่าไปไหนต่อวันนี้
นะ ไปล่าเสือนี่ไงบอกแล้วไง
ไปล่าเสือเนาะ
วันจันทร์เจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
กระเป๋าสวยๆไป